โอ้โหเข้าไปเจอซ้ายกระเด็นออกไปครับ แม่นจริงๆครับดูครับหมัดโอ้โหอัปเปอร์คัตมาไปชุดครับโอ้โห
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ดูครับแม่เหมือนกับ soubinh ยท้าครับบอกว่าต่อยมาเลยน้อง อืมเอาครับซ้ายกับขวา
แม่ตบฮุกซ้ายมาแล้วครับทางด้านของ soubinh
ดูเหมือนคุณพ่อจะอยู่ด้านล่างครับพ่อของ chaichan นะครับอ้าวเจาะขวาลงไป
หลายรูปแบบนะครับอาวุธของ chaichan โอ้โหจิ้มลำตัวแรงครับทางด้านของ soubinh
อืม แม่ soubinh นี่ออก
แม่ออกหมัดสวยครับลูกนี้ครับทางด้านของ chaichan โอ้โหซ้ายมาแล้วครับ soubinh
โอ้ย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 โดนขาครับทำท่ายางจะยางจะแฟบครับ ขาขวาหน้า ขาครับ น้องพีเล่นงานฐานล่างแล้วรอรอรอยกให้ตกยกให้ตกมา
มาหมดนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่า โอ้โหหัวทับในอีกเอ้า
อุ้ยเอาครับเอาครับเอาแล้วครับ กัดฟันบวกขวาเลยครับทางด้านของ soubinh บิน โอ้โหต้องบังแล้วครับ soubinh ไม่บังไม่ได้ครับดูครับเตะสะเทือนทั้งล่างโมโหแล้วครับแยกเที่ยวอ้าวโดนจิ้มซ้ายอีก
เนี่ยแยกเขี้ยวอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับทางด้านของ soubinh บัญชาเดชครับ ตอนนี้ chaichan นี่รอแล้วก็เลือกแล้วครับ อ่าลูกนี้ครับเข็นล้มลงไป โอ้โห
โอ้โห จิ้มซ้ายอีกแล้ว
แหมกัดฟันกัดฟันกรามกอดก่อนนะครับเอาขึ้นก้านคออีก
อ้าวอ้าวโดนไปนี่แอนเดอร์ซินจ่ายตังค์เลยนะครับการคอรับรางวัลพิเศษได้ ล็อกในตีได้ไหม
แหม่ต้องการจังหวะดีๆนะครับอ้าวแหม่โดนละโคงเคลงไปหมดแล้วครับ
โอ้ยต้นขาครับ ต้นขาครับลูกหนูมาแล้วครับ สายตาผู้บรรยายเห็นแล้วครับลูกหนูครับภาษากีฬามาแล้วมัดกล้ามเนื้อมันจะไปรวมกันเป็นต้นก้อนก้อนครับหน้าขา ว่ายางจะแตกหรือเปล่า
แข็งใจเตะแล้วครับทางด้านของ soubinh ครับโอ้โหเจอลำตัวเข้าไปอีก
แม
โอ้โหสวมหัวใจสิงห์เลยครับ
่
โอ้โหเข้าไปเจอซ้ายกระเด็นออกไปครับ แม่นจริงๆครับดูครับหมัดโอ้โหอัปเปอร์คัตมาไปชุดครับโอ้โห
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ดูครับแม่เหมือนกับ soubinh ยท้าครับบอกว่าต่อยมาเลยน้องต่อยมาเลยน้อง
แม่ soubinh บอกไม่ต่อยสิครับ
พี่ทนได้พี่ทนได้ต่อยมาเลยน้อง
soubinh บอกไม่ต่อยสิครับเตะแม่เตะดูทางด้านของด้านล่างดีกว่าครับ เล่นงานฐานทับล่างเลยเลยครับ
พีก็เตะจนเจ็บนักแข้งเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
แม่ยังโดนสวนนะครับน้องพีไม่ใช่ไม่โดนนะครับ ตอดเข้าสามเหลี่ยม วางซ้าย สิบหกครับ เอฟ สิบหก ราชานนท์ผู้กองยอดพ่อ ของ chaichan ครับดูภาพช้าครับ ปั่นหน้ายักษ์เลยครับทางด้านของ soubinh แต่ว่าซ้ายของ chaichan นี่อย่าไปล้อเล่นนะครับเตะทั้งวงครับคุณมารุตครับ ลากมาจากโน่นครับบางบัวทองนนทบุรีครับดูเตะหวดเข้าไปครับ
แม่เต็มข้อเลยครับลูกนี้ จังหวะซ้ายยังแม่นครับนี่โอ้โหตีจิกตีแหลมๆเลยครับลูกนี้ soubinh
นี่ครับตีเข่ามันต้องตีอย่างนี้ครับถึงจะได้น้ำได้เนื้อครับ เราออกอาวุธแรงครับ soubinh นี่ไม่ใช่ออกเบาๆนะครับ ปวดวางแข้งสวยๆนะครับ จังหวะซ้ายกับขวานี่ชิงกันออกครับ จับยกนี่ครับสับไปที่ต้นขา พอล่างพะวงก็มาเปิดหน้าก็ต่อยหมัดครับนี่ครับซ้ายโอ้โหดูครับ เอานักแข้งอัดเข้าไปนี่โดนเข้าไปอย่าบอกใครนะครับ นี่ครับซ้ายตัดลำตัวแล้วขึ้นบนเสียบซ้ายครับ ก็สู้ดีเหลือเกินครับทางด้านของ soubinh บัญชาเดช
ไม่ถอดใจนะครับ soubinh บัญชาเดชครับโดนหนักขนาดไหนครับก็ยังกัดฟันกรอดก่อนนะครับรับเข้าไปโอ้โหลูกนี้ติดการ์ดยังกระเด็นเลยครับ
ถ้าทรหดสุดยอดครับนักสู้จากสปป.ลาว ดูลูกนี้ครับ ดูภาพช้านะครับเต็มเต็มข้อเลยนะครับ แม่ยังไม่ล่วงไม่สุดครับแต่ว่าลูกนี้ครับดูครับนี่ครับ เป็นก้อนมัดมัดกล้ามเนื้อขึ้นมาเลยครับภาษานักกีฬาก็ลูก
ครับแหมจังหวะเด้งตีเลยครับทางด้านของ soubinh ครับเจอบิดเข้าไปครับลูกนี้ นี่ครับหมัดชุดครับเดี๋ยวมาดูหมัดชุดของ chaichan นี่ครับโอ้โห ดูครับโดนนะครับโอ้โหจังๆครับ
เชิญชวนครับเอานวมเคาะหน้าตัวเองครับทางด้านของ soubinh บอกมาเลยน้องมาเลยน้องขอหมัดเดียวครับ กาจะสวนขวานะครับ นี่ก็ต่อยมวยให้สังกัดกองทัพอยู่แล้วนะครับ มวยสากลสมัครเล่นครับทางด้านของ chaichan เพชรปตอ
ลูกนี้บิดครับ บิดแต่ว่าตัวเองเสียหลักล้มลงไปเอง โอ้โหลูกนี้ครับซ้ายนี่สถานไปทั้งร่างเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ดีว่าติดนวมนะครับแข้งซ้าย ดูครับหัวทั้งทั้งบังนั่นแหละครับ มาดีดกะโหลกครับสวยงามครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
นี่ครับจังหวะฮึดเฮือกสุดท้ายของ soubinh บัญชาเดชครับ ไล่สาว
From the red corner chaichan เพชรปตอครับ